ต่อไปนะครับ ก้องคาสโนวา
อ่ะสวัสดีพี่น้องนะครับ เอฟ ซีวิทยาพาลองนะครับ
หลังจากนั้นเตรียมนำทางชมทางพี่น้องครับรถทาง
วันนี้พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ
กทมครับ
เป็นของอ่าพี่ก้องคาสโนวานะครับ
สามบัง
อ่านี่ครับมือน้ำล้างเองนะครับ
พี่น้องกันจ้าง
เป็น
ยาง
เป็นเป็นบังแรงไหมหมอครับพี่
บางแรกครับบางแรก
เป็นบังแรงนะครับ
อัดสดนะครับ
อัดสดอีก
อัดสดอัดสด
อัดกระสด
อัดมาขึ้นนี่ตุนบอกต้องตีหางูมาเลยครับ
ต้อง <laughs> อัดเบอร์คือ
ก็จะได้จูดสุดท้ายหมู่นี้เป็นอย่างนี้รอเงินฝาก
เดี๋ยว
<laughs>
ยอดพัดครบนะลูกพี่
บังแรงนะครับ อัดสดเลยนะครับ
ยอดพัดครบ
เออ
ไม่ไม่
ก็แห่งอีก อ่ะตอนนี้ อาจารย์ช่างนะครับกำลังลงนม
มือแรงเพิ่นก็สิไปไล่สวนแต่บ้านบอกที่เด็ดมืออื่นมือนั้นมือนี้
<laughs> คุณอาจารย์ใหญ่นะครับ
ที่เด็ดมือนี้
เอ่อ
ที่เด็ดที่เด็ดไอแอดให้ทุกทุกบังเลยนะครับมือนี้
อาจารย์แอดนะครับ อืม
ใช่
ทีมงานกล่องคาสโนวานะครับผม
ไปแล้วเด้อเอ๊ะ ไปแล้ว กล้องคัสโนวา ผู้นำมาเพื่อชัยชนะ คุณจะต้องทำได้ ขึ้นสูงสูงลงซาซาต้องเป็นใจที่หลาย ขอทีมงานกล้องคัสโนวาจงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
ฟ้า ประมาณ ว้าว ไม่แห้งครับ รุนแรงมากๆกล้องมันไม่บางเป็นมันไม่เก่า แห้งนะครับ
อันนี้ให้ผมเลย แม่น
เออแห้งกระจายเลย เออ ขนาดล่างใส่กันแท้
ใช่ครับ
เออเนื่องจากขาตั้ง
โอเคกดตั้งไง โอเคโอเคครับปล่อยไว้เลย
ล่างใส่ แล้ว
ห้าสิบ โย หัวไฟติดบางๆครับ
ร้อย
ปล่อยคะแนนผ่านไปนะครับ
หางดีนะได้เด้อ
ครับเป็นดีเบาดีครับ ครับเป็นไฟดีติดฐานนะครับก็ต้องฝึกกันไปน้ำครับนะตามพรบนะ
ทีมงานกล่องคาสโนวานะครับ ร้อยยี่สิบพันไป
แต่ของก้องคาสโนว่าเนี่ย เบ้าเป็นเบ้า นะครับพี่น้องมาจากศรีสะเกษประเภทน้ำแข็งเย็น เย็นเป็นเย็น อ่ามันเย็นเย็นกับเย็นโพด
เบียบดีเบาดีครับ ตีวงแคบแคบ เบาเบา ทำลงระดับไปน้ำนะครับ ครับตามที่ครับ ที่ เชื่อต้องไปอย่างความน้อบาด รุ่นรุ่นเอางัดเออโอ้ ถ้าเป็นรูปที่เอาไปเป็นตัวล่ำเลยตอนนี้ครับแต่ก็ยังงานได้อยู่ครับ
ถ้าเป็นคนสนใจนะนะ อันไหนก็เกิดได้ นะเกิดได้ทุกวินะครับ
ครับเอาไปเลยแล้วก็งานเดินนะครับ แต่ยังยังวนได้เต็มรอบดีอยู่ครับแต่เอาทั้งไปเป็นตัวล่ำครับ แต่ก็ยังวนได้ครบรอบเต็มรอบอยู่ครับ ลุ้นกันตลอดครับตอนนี้
ถามเลยเกียร์ถอยอยู่หนา
แคบเขาแคบเขานะครับการพ้นแคบเขา สี่นาที การ
สองร้อยหกสิบพันไปแล้ว
วนได้เต็มรอบเร็วขึ้นครับ จากช่วงหนึ่งเป็นรูปที่ถูกช่วงทางงานได้ครับตอนนี้ วนงับวนงับเลยนะครับเบามาอยู่ครับ
ไปอ่ะไปเนี่ย นี่นาตี
เบาแป๊บเดียวแล้ว
ยอมก่อน
สองร้อยหกสิบห้าผ่าน
สองร้อยหกสิบห้าผ่านแล้วนะครับ
แปดสิบผ่าน
สองร้อยแปดสิบแล้ว
กับเลขห้าสิบตามทัศนะของพ่อแหนองค์โม่ ตำแหน่งหางเชิญลุกเชิญลุก
มันวิ่งไปทั้งที่บาทนี่
เอาทั้งหลังมา สามร้อยผ่าน
สามร้อยคะแนนผ่านไปนะครับป้าครับ
โอ้โห
ป้าครับ
ยี่สิบห้าสิบโม